มันสิเผ็ดบ่วะ ลองสิเบิ่งเนาะ
<laughs> เบิงเบิงเด้อพี่น้องซิมบักพริกในต้นเลย
อืมอันนี้บักพริกที่ปลูกอยู่ในดิน แต่ว่าหันไปเบิ่งทางพุ่นให้เราเพิ่น
ค่ะ แต่ว่าพ่อพี่น้องแนมไปฝุ่นนะคะต้นนั้นจะเป็นแบบเฮาปลูกในกองโฟมเนาะ ค่ะ
ลงมือเดียวกัน
แมน
ลงมือเดียวกัน อันนั้นในกองโฟมอันนี้ในเข่งในขี้ดินใส่ขี้งัว
อันนั้นคือ ต้นกาที่เพาะมือเดียวกันเนาะค่ะที่ลงมือเดียวกัน
แม่น
แต่ต้นนั้นจะลงแบบในเข่งใส่ดินใส่ขี้งัวอย่างนี้นะคะแล้วก็ต้องหดน้ำเสาแรง บ่สั่นบ่ได้
นี่นี่เบิ่งมาเบิ่งหน่อย เบิ่งต้นที่ละต่างกันบ่
<laughs> เห็นไหมคะ
เบิ่งต้นในเข่ง
เนี่ย อันนี้คือต้นที่อยู่ในกองโฟมนะคะลักษณะของเพิ่นจะงามกว่าแล้วก็
อืม
ความยากลำบากจะต่างกันคือตัวนี้ลงแล้วปล่อยถิ่มเลยบ่ได้หดน้ำบ่ได้ดูแล พิษจากตัวนั้นต้องหดน้ำเสาแรงนะคะนี่เบิ่งเริ่มออกหน่วยแล้ว
ใช่ปะ อืม
อันนี้คือ พริกหยวกนะคะเนาะพริกหยวกที่หน่วยใหญ่ๆอ่ะ นี่ค่ะกำลังงามเลย
เริ่มเป็นหน่วยแล้ว
ค่ะอันนี้เริ่มเป็นหน่วยแล้ว
อันนี้ อันนี้แค่เดือนหนึ่งกับอีกสิบกว่ามื้อ
แมนค่ะอันนี้เดือนหนึ่งกับสิบ
กว่ามื้ออุ้ยนี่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  ตัวนี้ดกแห้งนี่
สิบกว่ามือ
นี่บ่เบิ่งดอก
ค่ะตัวนี้ เราอีกตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นแบบพริกยาวเนาะเบิงเบิงเด้อพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เนี่ยหน่วยเพิ่นกำลังแบบ นี่ค่ะ
อืม
หน่วยแบบสุดยอดแห้ง
อืม
หลายแล้วก็ดอกกำลังออกเนาะ
นี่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 เบิ่งหน่อยนี่ใช่ล่ะ
นี่นี่ตัวนี้
เออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่
นี่นี่ หน่วยเพิ่นก็จะแบบว่า
นี่ เห็นเราเบิ่งเบิ่ง
หน่วยเพิ่นก็จะแบบว่าเป็นอย่างสีแล้วค่ะนี่ยาว
หน่วยยาวกว่านี้สี่แล้วเนาะนี่
แมนต้นนี้คือต้นนี้คือหน่วยสีเพิ่นบย้อนลงเพราะว่าต้นเพิ่นมันเตี้ย
อืม
เราหน่วยมันแบบลงมามันมาขำกองไงมันก็เลยงอ
มันสิเผ็ดบ่วะ ลองชิมเบิ่งเนาะ
<laughs> อุ้ยบอ
บ่ลองลองลองชิม
เอาเอาเอากินบักพริกกินบักพริกนี่ต้น
อืม
มันก็เผ็ดแล้วเนาะบักพริกเนาะเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องซีบักพริกนี่ต้นเลย
อืมเป็นตะกินกับอิหยังเกาะ
เป็น กินกับป้าน้อย
บ่แม่นอิหยังเกาะไส้กรอก
อ๋อ
อืม
มันสิ
มันบ่เผ็ด มันบ่เผ็ด
มันอ่อนง่ายมันเป็นบักพริกไงต้นนี้มันบ่ทันได้แก่เต็มที่บ่ทันได้แก่จัด
บ่เผ็ดเลยบ่มีความเผ็ดเลย
ค่ะมันยังอ่อนอยู่
อืม
เนี่ยเบิ่งนะพี่น้องหน่วย
อันนี้คือกินค่าต้นได้เลยเพราะว่าบ่ได้ฉีดยาหยัง
แม่นค่ะ
นี่
อันนี้เบิ่งเบิ่งอันนี้หน่วยกระดกค่ะแต่เบิ่งดอกเพิ่นกำลังออกเต็มเลย
นี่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 เบิ่งนี่เบิ่งนี่นี่
เนี่ยอันนี้จับหมุนได้เลย
นี่นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่ง
เบิ่งนี่ อืมนี่นี่นี่เบิ่งหน่อย
ค่ะอันนี้หน่วยใหญ่แห้ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ขันพี่น้องถามว่ามันเป็นพันธุ์หยัง คือคนปลูกกับว่าท่านหูพันธุ์ดอกอันนี้มันจะเป็นพันธุ์แบบพริกยาวนะเขาบอกว่าพริกยาวค่ะ
อืม
เนี่ยนี่ค่ะเนี่ยเบิ่งน้ำเพิ่นนะคะเขาปลูกมาเขาก็ยังบ่ทันได้เติมน้ำเนาะ
บ่บ่ทันได้เติมเลยเดือนนึง
นี่ค่ะ บ่ทันได้เติมเลยค่ะเพราะว่าเพิ่นก็จะบ่เปลืองน้ำปานใดเนาะ
แม่นนี่นี่นี่เบิ่งเบิ่ง ดกบ่
นี่ค่ะ
เบิ่งดอกขัดออกมาพร้อมกันนี่ต้นหักเลยนี่
แม่นค่ะเพราะว่ามันมันดกแห้ง
เนี่ยนี่นี่ ดกมันดกเกินไป เดี๋ยวมันต้องมันต้องตกแต่งใบแน่จังหน่อยด้วยนี่
ค่ะมันต้องเอาใบออกเพราะว่าใบมันหลายไงมันงามเกินนี่
อู้นี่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  นี่นี่น้อยใหญ่แห้ง
อันนี้คือพริกหยวกค่ะกำลังเริ่มเป็นหน่วยแล้ว
นี่นี่นี่
อันนี้พริกหยวกเนาะ นี่ค่ะ
นี่นี่
งามค่ะ
อยากซิมพริกหยวกได้ไหม
อุ้ย
มัน บักพริกหยวกมันกับบ่เผ็ดคือกันแล้วเนาะ
แม่นพริกหยวกจังไรมันกับโบเพค่ะเขาเอาไปผัดเนาะ
เขาไว้ตา เขาไว้พัดเออ
ผัดกะเพราจังสิแม่ค่ะเนี่ยเบิง
เดิน
ทั้งดอกทั้งหน่วยแล้วค่ะ
อืม
กำลังออกเต็มอยู่เขาปลูกซ้ำนี่เขากินหมูหมดดอกค่ะ
แค่เศร้าๆก็ประมาณนี้แล้วเนาะในสวน
เขาสิพามาเบิงไม้เรื่อยๆเนาะค่ะ